สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ถ่ายก่อนกลับไปภูเก็ตนะคะ เนาะนาข้าว กำลังโผล่พ้นน้ำเลย นี่ค่ะ เขียวสวยๆเลยนะคะ เสียงนกเสียงกา แต่เสียงน้ำไหลไม่มีแล้วนะ เพราะว่าเราปิดแล้ว ค่ะ นี่ก็ติดกับ สระใหญ่เลยนะคะนี่ สระใหญ่ของเราที่ว่า ปลูกบัว ค่ะ แต่น้ำแห้งนิดนึงนะคะ รอน้ำฝนเติม นี่ค่ะ ติดกัน ตอนเย็นก็เสียงนกเสียงอะไรเงี้ยเยอะนกหลายชนิดนะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมอีกหนึ่งมุมหนึ่งนะเชื่อมติดกันกับสวนนี่แหละค่ะแต่ตรงนี้เอาไว้ทำนา แต่ว่า2 ไร่เนี่ยค่ะตั้งแต่ธงขาวๆนี้ขึ้นไปก็จะเป็นของน้องสาวละ น้องสาวขอซื้อต่อ ก็แบ่งขายน้องสาวน้องสาวก็จะทำสวนค่ะ จะปลูกกล้วยกับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองขาย ค่ะ ทุ่งนาสวยๆตรงนี้ก็จะเหลือแค่6 ไร่ แต่ว่า6 ไร่นี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาไว้แค่2 ไร่เราก็จะทำสวนเพิ่มเหมือนกัน แล้วกลับมาคราวหน้าถ้าเรามีเงินเราก็จะ ทำถนนวิ่งรอบนาเลยนะคะขุดคู ค่ะ แล้วก็ปลูกผลไม้ค่ะ ผลไม้ดอกสลับนิดๆหน่อยให้สวยๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็ไปถึงเขียวๆสุดลูกตาตรงนู้นนะคะ นู่นเลยนะคะนั่นน่ะ ที่ผืนเดียวกันเนาะที่ ญาติๆกันแล้วก็แบ่งคนละแปลงแล้วก็ขายให้พี่ให้น้องนะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นทิศตะวันตกนะ หน้าสวนฝั่งนู้นถ้าหันไปทางสวนก็เป็นทิศตะวันออก สวยนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายไปดูเนาะเดี๋ยวลงคลิป ย้อนแสงนิดนึงก็จะครึ้มๆนิดนึงนะคะ ไว้ดูเก็บไว้ดู เพราะไม่รู้เดือนไหนได้กลับมาอีกนะคะ รอคิวช่างก็จะมาทำบ้านน้อยค่ะ ทำเป็นบ้านหลังน้อยๆตรง ที่ว่างๆตรงนั้นที่ปลูกองุ่น ลามาคราวหน้าก็ไม่ต้องไปพักบ้านแม่แล้ว พักบ้านตัวเองเลยค่ะ สวยนะคะธรรมชาติดี ทุ่งนาเขียวๆ อยู่ภาคใต้เราไม่ค่อยได้เห็นเนาะ เก็บภาพไป ไว้ไปดูนะคะลงคลิปดู แล้วก็ไว้เปิดดูเองเนาะคะ ลาคิดถึงทุ่งนาเราก็เปิดคลิปดูนะคะ นี่สวยๆนะ ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ นี่ค่ะ เสียงนกเสียงกาเนาะ ตรงนู้นถ้าซูมไปถ้าดูไกลๆถ้าดูฝั่งตรง บ้านแม่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเห็นภูเขาเขียวเลย จะอยู่ตรงนี้พอดี มีแนวแถวเขาตรงนี้ค่ะ ก็ปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ กับภาพบรรยากาศทุ่งนาเนาะสวัสดีค่ะ